ทุกคนดูที่จอแพนด้านะครับนี่เป็นกติกาพิเศษที่จะใช้ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยมุมก่อนอื่นเลยผมจะพูดเรื่องมุมกล้องก่อนนะ มุมกล้องผมจะ fix ว่าให้ให้ต้องเห็นโซนทุกโซนอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งในกรณีที่อีกฝั่งไม่สามารถเห็นโซนใดโซนหนึ่งชัดเจน สามารถบอกให้ขยับขยับโซนได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณเห็น drop zone มันอยู่แบบครึ่งครึ่งไปทางแบบออกไปครึ่งครึ่งหนึ่งอะอยู่ในกล้องอีกครึ่งอยู่นอกกล้องเงี้ยคุณสามารถให้เขาปรับ drop zone ไปอยู่ข้างบนโซน deck ก็ได้นะครับ เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนทุกโซน damage zone ใครที่ตกไปคุณสามารถบอกให้เขาว่าเอา gift เอาโซนที่วาง gift ออกไปนอก playmat เลย แล้วเลื่อน damage ขึ้นไปข้างบน อันนี้สามารถทำได้นะครับเป็นปกติ ขอให้เห็นโซนทั้งสองฝ่ายครบทุกโซนเป็นโอเค ต่อมาครับเรื่องที่สองเรื่องวิธีการสับ deck วิธีการสับ deck ผมแนะนำว่าทำยังไงก็ได้ครับ ให้ให้มันรู้สึกว่าโอเคกันทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าหาวิธีการไม่ได้ ผมแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายสับปกติครับ แล้วแบ่งการ์ดใน deck เป็นสามกอง ทั้งสองฝ่ายนะ เราเลือกว่าจะให้กองไหนอยู่บนอยู่กลางหรืออยู่ล่างครับ วิธีนี้จะยุติธรรมหน่อย
อืมวิธีนี้
ต่อมาเรื่องที่สามจะเป็นเรื่องการ drive check ครับ การ drive check อันนี้ผมจะเน้นย้ำมากคือ ถ้าเวลาคุณ drive check อะสมมติถ้าเป็น van เกรดสามคุณจะได้ twin drive เวลาที่คุณ twin drive อะคุณ drive ทีละใบแล้วแจก drive ทีละใบแล้วแจกผล trigger ให้เสร็จก่อน หลังจากนั้นค่อยทำ drive ทั้งสองใบนั้นขึ้นมือครับ อย่างเช่นสมมติคุณ drive สองใบเป็น critical trigger สองใบ คุณ drive คีใบแรกปุ๊บอ่ะคุณแจกพลังแจกพลังผล trigger อะไรทุกอย่างเสร็จหมด แล้วคุณค่อย drive ใบที่สองครับ หลังจากนั้นอ่ะ trigger สองใบพอคุณแจกผลเสร็จแล้วอ่ะคุณก็หยิบขึ้นมือ ให้ทั้งสองให้อีกฝั่งเขาเห็นก่อนว่าคุณได้อะไรขึ้นมาแล้วออกผลยังไงบ้าง ไม่ใช่แบบได้ปุ๊บหยิบได้ปุ๊บหยิบไอ้อย่างนี้ถ้าอีกฝั่งเห็นสามารถแจ้งจัดได้นะครับ ผมจะแจกผมจะไปแจก warning ให้ เรื่องต่อมาคือเรื่องปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการ ruling ของการ์ดอย่างเช่นเล่นเทคผิด หรือเล่นแบบอะไรอย่างนี้ทำได้ไหมทุกเรื่องพวกนี้สามารถแจ้ง staff หรือแจ้งจัดได้เลยนะครับ เรื่องต่อมาเรื่องที่ห้าคือปัญหาการเล่น อย่างเช่น ถ้าสมมติมีผู้ช่วยอื่นที่นอกเหนือจากคนที่เล่นอย่างเช่น มีคนในที่เข้ามาดูแล้วเขาชี้บอกว่าเออลืมอันนี้นะลืมมาดูอันนี้นะ รบกวนเรียกจัดนะครับ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวเอง อันนี้ผมจะตัดสินตามดุลพินิจของผมเองนะครับ ถ้าคุณไปเป็นผู้ดูให้ผู้อื่น แล้วคุณไปชี้ แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียผลประโยชน์ ถ้าเขาแจ้งขึ้นมา คนที่ชี้จะโดน game loss นะครับ ผมจะปรับ ดี คิว และปรับสิทธิ์ออกจากแข่งขันการแข่งขันทันที ส่วนคนที่คนเขาไปช่วยฝั่งไหนฝั่งนั้นจะโดน warning นะครับ หรืออาจจะ game loss อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปดูคู่อื่นรบกวนปิดไมค์แล้วอย่าอย่าทำการช่วยเหลือหรือเตือนอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าเห็นปัญหาเรียกจัดอย่างเดียว ผมจะเคลียร์ให้ แต่อย่าช่วยด้วยตัวเอง โอเคเนาะ ต่อมาคือเรื่องเจตนาโกง อย่างเช่น คุณเจตนาเอา drop zone ไปแปะ top deck แล้วอีกฝั่งเห็น ถ้าคุณเห็นเรียกจัดครับ ผมปรับ game loss ให้ได้ แต่อย่าโวยวายกันเอง โอเคให้เรียกจัดไว้ก่อน ต่อมาคือปัญหาด้านอุปกรณ์อย่างเช่นจอดับภาพกระตุกอะไรพวกนี้ ทุกอย่างเรียกจัดครับ ให้หยุดเกมนะตรงนั้นเราเรียกจัดอย่า run ไปก่อนเพราะถ้าคุณเล่นไปก่อนปุ๊บผมมาถึงแล้วก็เลยเหตุการณ์ตรงนั้นไปแล้วผมจะช่วยอะไรคุณไม่ได้ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นหยุดเกมทันทีครับ เราเรียกจัดทุกกรณีเลยนะ เพราะอย่าลืมถ้าคุณ run ไปก่อนแล้วคุณไม่เรียกจัดเลยนะจุดๆนั้น ผมมาถึงผมไม่สามารถย้อนเหตุการณ์ ผมไม่มีเทปบันทึกย้อนหลัง ผมแก้แก้ไขอะไรคุณไม่ได้ ถ้าคุณจะรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวเองต้องหยุดเกมตรงนั้นนะครับ เราเรียกจัดมา อ่าขั้นตอนต่อไปผมจะแนะนำ staff ทุกคนให้ฟังนะครับ ว่ามีใครบ้าง ก่อนอื่นเลย คนแรกจะเป็นพี่ไก่หรือ Discord จะชื่อมาโคโตะ เอ็น แซด คนนี้จะเป็นคน pairing นะครับ แจ้งเรื่องการแจ้งผลเรื่อง pairing เรื่องทุกอย่างคนนี้จะเป็นคนดูแล ถ้ามีอะไรผิดพลาดรบกวนแจ้งถูกแจ้งที่มาโคโตะนะครับ คนต่อมาคือแอดมินไตแอดมินไตจะประจำอยู่ที่ห้องนี้ แอดมินไตจะเป็นคนที่คอยคุยกับพวกคุณเกี่ยวกับเรื่องงานแข่งขัน อาจจะมีการไลฟ์สดของแต่ละคู่ที่น่าสนใจขึ้นมา มาคุยกับแอดมินไตได้ ที่อยู่ในการแข่งขันทุกอย่างคินซี่เป็นคนรับผิดชอบนะครับ ดูที่คินส่งไปที่คินซี่ได้เลย ส่วนต่อมา staff staff จะมีเซเลไว้กับสุริยา เอ่อ ส่วนเอ่ออะไรคนเจอปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน จะมีจัดอีกคนหนึ่งชื่อโปยเซียนะครับ ส่วนผมจะเป็น head judge คำตัดสินของผมถือไปเด็ดขาด ถ้าทุกคนไม่พอใจคำตัดสินของจัดคนไหนก็ตาม สามารถบอกแจ้งได้ว่า ผมไม่พอใจคำตัดสิน อยากให้ head judge มาดูด้วยตัวเอง คุณแจ้งได้ผมจะมาดูให้ โอเคเนาะ วิธีการเรียกจัดครับ คุณเห็นห้องแท็กเรียกจัดไหมครับ คุณเวลาคุณทำ คุณเข้าไปที่ห้องแท็กเรียกจัดครับ แล้วคุณพิมพ์หมายพิมพ์หมายเลขโต๊ะ ผมจะลงไปดูให้ให้เร็วที่สุด โอเคเนาะ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดในการแข่งขันครับ มีใครมีคำถามอะไรไหม สามารถถามได้เลย
สอบถามครับ
ขอขอคำขอเรื่องการไดฟ์อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผม ได้ครับ คือการได้เนี่ย สมมุติถ้าคุณได้เร็วเกินไปอ่ะ อีกฝั่งเขาจะไม่เห็นผล เขาจะไม่เห็น เขาจะไม่เห็น trigger ที่คุณได้ แล้วคือกล้องบางคนอ่ะ ผมเข้าใจว่ามันมีการกระตุก การ delay หรือการอะไรก็ตาม ผมเลยแนะนำว่าถ้าคุณได้แต่ละใบอ่ะ คุณได้ทีละใบ แล้วแจกผล trigger ทีละใบ แล้วได้ทุกใบตรงนั้นอย่าเพิ่งเก็บขึ้นมือให้วางอยู่บนสนามก่อน จนอีกฝั่งเห็นว่าเออโอเคแล้วเห็นชัดหมดแล้วค่อยหยิบขึ้นมือครับ
สอบถามครับ
ไม่ใช่คุณได้ปุ๊บคุณได้เสร็จอีกฝั่งยังไม่ทันจะมองยังไม่เห็นอะไรเลยอ่ะแล้วคุณเก็บขึ้นมืออ่ะถ้าอีกฝั่งเขาไม่รู้แล้วคุณยืนยันอะไรไม่ได้เขาเรียกจัดมาคุณจะโดน warning นะ โอเคไหมเพราะการแข่งเป็นการแข่งออนไลน์แต่ละคนอุปกรณ์ไม่ได้ perfect ทุกคน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเล่นเวลาคุณได้อ่ะรบกวนช้านิดนึงแล้วอย่าเพิ่งหยิบขึ้นมือจนกว่าคุณจะได้เสร็จ
โอเคครับ ขออนุญาตสอบถามครับ
โอเคครับเนาะ ครับผม
ครับ ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามจั่วเกินนะครับ จะทำยังไงได้บ้าง
ในกรณีที่เป็นการจั่วเกิน ผมแนะนำว่าอันนี้ผมแนะนำวิธีวิธีการไว้ก่อนนะ เวลาคุณจั่ว คุณอย่าเพิ่งจับมือแล้วคุณพยายามเอามือแยกไว้ก่อนแล้วเวลาจั่วคุณแยกทีละใบค่อยๆทำทีละ step ถ้าคุณจั่วเกิน แล้วมันสามารถยืนยันได้จริงว่าคุณจั่วเกิน แล้วคุณมีการสับมือเข้าไปก่อน แล้วยืนยันไม่ได้ว่ามันคือใบไหน ผมแจก game loss ครับ โอเคเนาะ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการการเป็นการดีคือเวลาคุณเล่น
สอบถามครับผม
คุณพยายามเช็คมือของอีกฝั่งว่ามีกี่ใบ เวลาที่คุณเล่นถ้ามีเทคในการ search กองการ์ดหรือมีการคิดอะไรสักอย่างขึ้นมาที่ไม่มีมีการ action อยู่บนสนาม ผมแนะนำเพื่อความยุติธรรมคุณกางมือของคุณครับเอาคว่ำแล้ววางไว้บนสนามในส่วนที่มันไม่วางอยู่บนสนามให้เขาให้อีกฝั่งเห็นครับ อีกฝั่งเขาจะได้รู้จำนวนมือคุณว่าคุณไม่โกงโอเคเนาะ
โอเคครับ
เพราะมันจะมีกรณีที่คุณประกาศจำนวนมือผิด แล้วคุณแล้วถ้าคุณกางเข้าไปอีกฝั่งเขาเห็นชัดเนี้ย ถ้าคุณประกาศผิดเต็มที่ก็โดน warning ครับไม่โดน loss แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีหลักฐานไปโชว์ไม่มีอะไรพวกนี้เลย ผมจำเป็นต้องแจก loss นะ อย่างเช่น สมมุติคุณใช้เนมาน สมมติคุณเล่น Shadow Paladin คุณ call เนมานไปเอาเนมานบิดแล้ว search deck ดู ก่อนหน้าที่คุณจะ search คุณเอาการ์ดมามือทุกใบคว่ำไว้อยู่บนสนามครับแล้ววางกลางไว้เลยให้ฝั่งเห็นว่ามีเท่านี้นะ แล้วคุณค่อยเปิด deck ครับ แล้วก็วางจะเรียกอะไรก็เรียกไปแล้วก็สับ deck แล้วคุณก็หยิบมือขึ้นมือนั่งเล่นครับ เพื่อให้อีกฝั่งเขาเห็นว่าเออเราไม่ได้โกงนะมือเราเท่าเดิมตลอดไม่ได้ยุ่งอะไรกับมือนะ ทุกคนโอเคเนาะ
รับทราบครับ
โอเคครับผมมีคำถามครับ
โอเคครับ ครับผมถามได้เลย
ขอถามเรื่องเรียกกัสหน่อยได้ไหมครับ เรียกยังไงครับ
ได้ครับ วิธีการเรียกจัดครับ เดี๋ยวจะมี staff เดินดูอยู่ทุกห้องครับ ถ้าคุณเจอ staff คุณเรียก staff เข้ามาเคลียร์เหตุการณ์ก็ได้ครับ หรือถ้าคุณอยากเรียกด้วยตัวเอง มันจะมีห้องห้องหนึ่งชื่อห้องแท็กเรียกจัดครับ ห้องที่เป็นที่มีแบบสอบถามลงไว้อยู่อะครับ ห้องนั้นคุณพิมพ์หมายเลขโต๊ะครับ แล้วผมจะรีบไปหรืออาจจะมี staff ไปแทน โอเคเนาะ
สอบถามครับผม
ครับผม
เรื่องการตีฮิตอะครับถ้าเราต้องเราต้องบอกไหมครับว่า
ขอทีละคนนะครับ ขอเรื่องตีฮิตเนาะ
ฮิตมีเทค
โอเค อ่า เรื่องต่อมาเป็นเรื่องตีฮิตนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายชัดๆนะ ฟังค่อยๆฟังนะ ฝั่งที่โดนตี คุณจะต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองคือการถามเทคว่าคนนี้ตีฮิตมีอะไรไหมครับ ถ้าคุณถามคนฝ่ายที่โดนถามใส่ก็คือฝ่ายที่ตีอ่ะต้องอธิบายให้ชัดเจนครับ ในกรณีที่คุณลืมถามเอง แล้วอีกฝั่งเขาไม่ได้บอกเทคอะไร ผมจะถือว่าคุณรู้แล้วว่ามันมีเทคอะไร ถ้าเขาไม่อธิบายว่ามันฮิตมีเทคนะ เขาไม่ผิดครับ แต่ถ้าคุณถามเขาต้องบอก ถ้าคุณไม่ถามเขามีสิทธิ์ที่จะไม่บอกครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนก่อนหน้าที่จะปล่อยอะไรรักษาสิทธิ์ตัวเองนะในการถามก่อนว่า คนนี้คิดมีอะไรไหมครับ ทุกคนเข้าใจเนาะเพราะอย่าลืมว่าถ้าคุณไม่ถามแต่ว่าคุณรู้แล้ว ถ้าคุณไม่รู้ถามครับ แต่ถ้าเกิดคุณถามแล้วเขาอธิบายไม่ละเอียด หรือเขาไม่ตอบอันนี้เรียกจับได้ทันทีครับโอเคเนาะโอเคไหมครับเคลียร์ไหมเอ่ยครับผม
เอ่อมีคำถามครับ เอ่อเวลาถูกคือตอนทุกเริ่มทุกเริ่มทุกแมตช์นะครับมันจะมีการแตกสามกองใช่ไหมฮะผมสงสัยว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นไปแล้วอ่ะแล้วเรา search ของหรืออะไรเงี้ยเราต้องแตกสามกองไหมหรือว่าสับปกติ
คือวิธีการสับ deck ที่ผมให้เอาไว้อะคือในกรณีที่หาวิธีการที่มันยุติธรรมไม่ได้ครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะแบบเฮ้ยคุณสับไม่ละเอียดเลยอ่ะคุณต้องสับใหม่สับให้ละเอียดหน่อย ถ้าผมการไม่มีปัญหาคือให้ใช้วิธีนี้ครับ แต่ถ้าคุณพอใจจะใช้วิธีอื่นอย่างเช่นการสับธรรมดาทั่วไปเห็นว่ามันโอเค ผมไม่ห้ามครับทำได้ปกติ เอาความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายโอเคเนาะ
โอเคครับโอเคครับผมครับ
ผมอยากให้มันไม่มีการโกงเกิดขึ้นนะครับ อยากให้มันยุติธรรมก็เลยเหมือนให้กำหนดพวกนี้มา แต่ถ้าคุณจะไม่ทำตามแล้วคุณมั่นใจว่ามันโอเค คุณรับได้กันอยู่แล้วทั้งสองฝ่าย ผมก็โอเคไม่ห้ามครับ ที่เหลือมีใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับ หรือไม่หรือผมอธิบายอะไรไม่เคลียร์ถามได้นะ ผมจะตอบให้
ผมครับผมมีครับ ครับผม
ครับผม
ก็ เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีมันจะมีของมาส่งครับผมสามารถหยุดเกมแล้วรับโทรศัพท์ได้ไหมครับ
ถ้าจะหยุดเกมเรารับโทรศัพท์ผมแนะนำว่าพยายามให้กล้องมันเปิดไว้ตลอดนะครับแล้วคว่ำของไว้อยู่บนบอร์ด หรือคุณอาจจะเรียก staff เข้ามาดูก่อนก็ได้ว่าอีกฝั่งไม่ได้ขยับมือหรืออะไรเพื่อรักษาสิทธิ์ตัวเองนะ
ไม่ได้ใช้ ได้เลย โอเคครับผมใช้คนละเครื่องกันอยู่แล้วครับไม่ต้องปิดกล้องอยู่แล้วโอเคโอเคครับ
โอเคเนาะ โอเค ถ้าคุณจะไปลักษณะแบบนั้นแนะนำให้เรียก staff ครับ staff จะเข้าไปเข้าไปช่วยดูให้ว่าไม่มีอะไรขยับนะเพื่อความยุติธรรมโอเคเนาะ
โอเคครับ ครับผม
แล้วเดี๋ยวผมจะอาจจะทำการบวกเวลาไว้ให้
สอบถาม สอบถามเพิ่มเติมครับ
ครับผม
ในกรณีที่ว่าเล่นกับฝ่ายตรงข้ามแล้วเนี่ย อีกฝ่ายใช้ skill อ่า เรียกว่าได้ว่าเล่นผิดแล้วจะย้อน ซึ่งซึ่งทางผู้ผู้เล่นเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็บอกว่าไม่ให้ย้อนแต่เขายินยอมเขาจะทำต่อไปอะครับแบบนี้จะมีวิธีการจัดการยังไงได้บ้าง
ถ้ามีปัญหาในกรณีนี้เรียกจัดอย่างเดียวครับ จะแล้วแต่กรณี
โอเคครับ
อันนี้แล้วแต่ดุลยพินิจของจัดครับ
ได้ครับ
เพราะบางกรณีผมสามบางกรณีผมสามารถแจก warning ได้ หรือถ้าบางกรณีที่มันใหญ่จริงมีผลต่อการแข่งขันหนักจริงๆผมอาจจะแจก loss นะครับ
โอเค
ถ้าในกรณีตกลงกันไม่ได้นะ แต่ถ้าคุณอารมณ์อร่วยแบบเออไม่เป็นไรรีได้ไม่ส่งผลอะไรมาก ถ้าคุณโอเค ผมก็ไม่ห้ามอะไรครับ แต่กรณีที่ไม่โอเคเรียกจัดก่อนนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรนะหยุดเกมแล้วเรียกจัดตามนั้นครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อนนะ ตอนนี้ประมาณอีกประมาณสี่นาที pairing มาแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมรอดู pairing กันได้เลย
กำลังจะเริ่มแล้วทุกคน
อันนี้เดี๋ยวขอพูดเลยหน่อยนะครับพอดีเรื่องแบบสอบถามคือเรามีคนสมัคร
pairing แล้ว
หกสิบสี่ คนนะครับ แต่ตอนนี้แบบสอบถามแค่ สี่สิบหก คน เพราะงั้นใครยังไม่ทำเดี๋ยวมาช่วยทำกันหน่อยนะ
รับทราบครับ
อ่าขอ ขอรบกวนหน่อยนะครับ
แบบสอบถามในที่นี้ผมจะพวกผมจะส่งให้บริษัทโดยตรง ก็คือถ้าคุณอยากเสนออยากจะเสนออะไรให้กับบริษัท ผมได้เขียนหัวข้อไว้แล้ว ถ้าคุณอยากเสนออะไรอย่างเช่น อยากได้รางวัลเพิ่ม อยากให้อยากแข่งพรีเมียมด้วย อยากให้จำนวนคนแข่งรับสมัครเพิ่มขึ้น หรืออะไรทำนองนี้ทั้งหมด คุณสามารถใส่เข้าไปได้นะ บริษัทเขา ผมจะส่งให้บริษัทอ่านโดยตรง ซึ่งความเห็นตรงนี้ ผมกล้ารับประกันเลยว่าบริษัทเขาเห็นมากกว่าคุณลงดราม่ากันในกลุ่ม หรือบ่นกันเอง ถ้าคุณอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมีการปรับปรุงอยากให้อะไรอะไรมันดีขึ้นเนี่ย ผมแนะนำว่าทำแบบสอบถามครับจะช่วยคุณได้ดีกว่าการที่ว่าคุณไปบ่นกับเพื่อน หรือไปโวยวายลงกลุ่มอะไรทั้งหลายแหล่ผมไม่รู้ อันนี้ผมมั่นใจว่าดีกว่าครับเพราะผมส่งโดยตรง โอเคเนาะ โอเคครับมีใครจะคำถามอะไรอีกไหมเอ่ยถามได้เลย
ผมครับผมครับ
ครับผม
คือมันจะมีกรณีหนึ่งอะครับที่มีคนแบบว่ามาเรียกให้ไปทำธุระในระหว่างงานตอนตอนกำลังแข่งอะคือกำลังเล่นแมตช์ในนั้น ผมสามารถให้มีเวลาไม่ไม่เกินกี่นาทีฮะ
ในกรณีนั้นผมแนะนำว่าให้เรียก staff ครับเรียก staff เข้ามาดูเหตุการณ์เข้ามาดูไว้ก่อนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับสนาม ในกรณีที่ผ่านไปนานเกินไปแล้วเวลาแข่งขันหมดอาจจะมีการบวกเวลาเพิ่มให้นิดหน่อยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมนะเรียก staff มาดูก่อนนะเพราะอีกสมมติถ้าคุณไม่อยู่เลยแล้วคุณปล่อยบอร์ดคุณไว้คุณอาจจะไม่ยุ่งอะไรกับบอร์ดอ่ะแต่อีกฝั่งหนึ่งอะเขาอาจจะยุ่ง
เรียก เรียกในห้องเรียกจัดใช่ไหมครับ
เรียกในห้องเรียกจัดหรืออาจจะมี staff เดินผ่านก็เรียก staff ก็ได้ครับ
โอเคครับ
ครับผมผมมีคำถามครับ
แล้วก็อย่าลืมนะในกรณีที่คุณจะไม่อยู่ไม่อยู่ในกรณีนั้นคุณเอามือคุณเอาการ์ดบนมือทุกใบคว่ำไว้บนสนามให้เห็นว่าทุกอย่างอ่ะคุณไม่ได้เอาไปไหนแอบไปเปลี่ยนแอบไปอะไรให้คุณเห็นว่ามันอยู่ในโซนตรงนั้นนะ
กติกาตึงทุกคน
โอเคกันไหม
เข้ม
โอเคครับผม
เดี๋ยว staff เรื่องนี้ staff จะเป็นคนเคลียร์เองครับว่ายังไงอ่ะครับคำถามมาได้เลย
โอเคครับก็บางทีกราฟมันเหนียวติดกันนะครับถ้าเกิดสมมติเผลอจั่วแบบไม่ได้เจตนาเผลอจั่วติดติดกันนะครับและแบบบังเอิญเห็นไปแล้วอ่ะเราสามารถแก้ยังไงได้บ้างครับ
ถ้าวิธีการแก้อย่างแรกครับถ้าคุณเห็นอย่างนี้ปุ๊บรู้ตัวให้รีบเรียกจับไปก่อนครับผมจะดูเป็นกรณี
โอเคครับ
ถ้าเกิดสามารถยืนยันได้มีอะไรสักอย่างยืนยันว่ามันถ้าคุณยังไม่ได้สับมือแล้วมันยืนยันได้ว่ามันคือใบไหนผมอาจจะให้ warning หรือถ้าแต่ถ้าคุณเกิดสับมือไปแล้วแล้วเพิ่งรู้สึกตัวแล้วยืนยันไม่ได้อาจจะเป็น game loss ทันทีนะครับ
โอเคครับ
เออแล้วก็ในกรณีที่มีคนแข่งเมื่อวานกับวันนี้
เรื่อง
ถ้าใครก็ตามโดน warning จากผมหรือโดน game loss จากผมผมจะจดบันทึกเอาไว้นะทุกอย่างบันทึกจะใช้เซตเดียวกันนะครับก็คือถ้าโดนกรณีเดิมผมอาจจะปรับเป็น ถ้าโดน warning กรณีเดิมซ้ำผมจะปรับเป็น game loss นะครับ อันนี้ผมบอกเอาไว้ก่อน
เรื่องการ์ดเหนียวนะครับ ขอให้ทุกคนเช็กสภาพการ์ดของตัวเองก่อนแข่งนะครับผม
แนะนำว่าให้ทำทุกอย่างช้าๆครับถ้าการการเหนียวนะถ้าเกิดมันเหนียวจริงๆทำอะไรไม่ได้ให้เล่นช้าๆครับแล้วเช็คดี
หลังจากแข่งเสร็จก็เช็กด้วยนะครับ
ๆครับ โอเคเนาะมีใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
อ่า
โอเค
ทุกคนครับ ตอนนี้รอบแรก pair มาแล้วนะครับผม สามารถไปดูได้ที่ห้อง pairing นะครับ
แล้วขอย้ำเรื่องการสื่อสารนะครับ การแข่งออนไลน์นี่การสื่อสารสำคัญมาก สื่อสารกันให้รู้เรื่องนะ
ถ้ามีปัญหาเรียกจัดนะครับผม
แอด แอดครับผมมีคำถามครับ
ผมถามต่อได้เลย
เรื่อง sleeve นี่คือให้ใช้แบบไหนได้บ้างครับ
sleeve ผมจะให้สามกรณีครับกรณีแรกคือคุณไม่ใส่ sleeve กรณีที่สองคุณใส่ซองใส กรณีที่สามคุณใส่ sleeve มีลายให้ใส่ได้เฉพาะที่เป็นบูชิโร่หรือ เค เค เท่านั้นครับ ให้สามกรณีนี้เท่านั้น
โอเคครับผมครับ
อ่า
ส่วน
ตรง
ส่วนเรื่องซองคลุมคุณจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้หรือถ้าใส่ใส่แบรนด์อะไรก็ได้ครับที่ไม่ติดเทคการ์ด
มีปัญหานิดนึงตรงไอ้นี่ครับตารางอะครับตรงอ่าชื่อผมมันไปบังไอ้นี่เลขอีกฝ่ายครับทำให้ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นอ่าใครอะครับ
ครับผม อ๋อ เรื่องนั้นไม่เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะสุดท้ายเอ่อ อธิบายยังไงดี
เลขโต๊ะ
อ่า คืองี้ครับผม
ใช่มันจะมีเลขโต๊ะอยู่ด้านหน้าครับคุณไปหาคนที่เลขโต๊ะตรงกับคุณก็ได้คุณจะเห็นฝ่ายตรงข้ามเหมือนกัน
เจอเพลมูลเลย พี่เอเจอเพลมูลก่อน
ทุกคนฟังพี่แป๊บหนึ่ง อ่า ตรง Player Name อะครับผม เราดูแค่บรรทัดนั้นพอ ให้เรารู้ว่าเราอยู่โต๊ะไหน โดยดูจากด้านซ้าย ด้านซ้ายสุดนะครับ แถวด้านซ้ายสุดมันจะเขียนว่า Table อยู่